สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนีสรีน มูหะหมัดอาลี รหัสนิสิต 6711002822 นำเสนอรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร หัวข้อผู้นำเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ นายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ อายุ 71 ปี จบการศึกษาจากคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันทำอาชีพเกษตรกร
หลังสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและมีครอบครัว นายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ ต้องทำงานรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยเริ่มต้นทำงานเพื่อหาประสบการณ์จากภายนอก เช่น พนักงานสินเชื่อ พนักงานฝึกอบรมสหกรณ์ พนักงานส่งเสริมการขาย เมื่อคุณพ่อทวี จิรวงศ์มีอายุมากขึ้น จึงต้องกลับเข้ามาดูแลสวนในปี 2530 เริ่มจากการพัฒนาระบบน้ำในสวนทุเรียน ต่อมาในปี 2532 ก็ประสบวาตภัยพายุไต้ฝุ่นเกพัดถล่ม ส่งผลให้สวนผลไม้ที่คุณพ่อทวี จิรวงศ์ผู้เป็นบิดาที่ปลูกสวนไว้ได้รับความเสียหาย จึงต้องเริ่มฟื้นฟูสวนใหม่ แต่ด้วยประสบการณ์และการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรเป็นระยะเวลานาน จึงใช้เหตุและผลพิจารณาวางแผนให้รอบคอบ ซึ่งกิจกรรมในพื้นที่ได้ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ในนามสวนทวีทรัพย์ โดยปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น ทุเรียน มังคุด ส้มโชกุน สละพันธุ์สุมาลี และยางพารา เป็นต้น เพื่อลดความเสี่ยงด้านราคาผลผลิตขึ้นลง ปัญหาผลผลิตลดลงจากโรคแมลงศัตรูพืช และดินฟ้าอากาศแปรปรวน วางแผนทำให้สวนมีรายได้หมุนเวียนตลอดปี เน้นการวางแผนสินค้าที่มีความปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP เพื่อความยั่งยืนในอาชีพ นายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ เป็นบุคคลตัวอย่างที่มีความขยันหมั่นเพียร มีความคิดที่จะพัฒนาตนเองตลอดเวลา สร้างรายได้ด้วยการพึ่งพาตนเอง ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มมูลค่าสินค้าโดยการแปรรูปผลผลิต เป็นต้นแบบของเกษตรกรทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ พร้อมทั้งส่งเสริมและเผยแพร่ให้คนในชุมชนเป็นเกษตรกรต้นแบบ Smart Farmer and Smart Officer ผลงานของนายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ นายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ ได้คิดค้นและพัฒนาองค์ความรู้วงจรการผลิตทุเรียนคุณภาพสวนทวีทรัพย์ Premium Durian Cycle หรือ PDC ตามมาตรฐาน GAP เพื่ออธิบายวงจรการผลิตทุเรียนในรอบ1ปี ทำให้ทราบวงจรการเจริญเติบโตของทุเรียน และแนวปฏิบัติหลักในการบริหารจัดการและการทำงานง่ายขึ้นต่อการวางแผน การจัดการผลผลิตทุเรียน และการจัดการบริหารสวนทุเรียนแบบเกษตรอุตสาหกรรม สู่ความมั่งคั่งยั่งยืน ตามแนวทาง BCG โมเดล เขาได้นำนวัตกรรมต่างๆ มาประยุกต์ใช้ เช่น การห่อผลทุเรียนด้วยกระดาษฆ่าเชื้อ ป้องกันแมลงโดยไม่ใช้สารเคมี การใช้โดรนในการกำจัดศัตรูพืช และอบรมใช้เทคโนโลยีนี้ให้กับเกษตรกรและนักศึกษา รวมถึงการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน IPM นวัตกรรมการห่อผลทุเรียนใช้กระดาษห่อผลไม้สีขาวที่ฆ่าเชื้อเคลือบผิวมัน ด้านนอกระบายน้ำและอากาศได้มาห่อผลทุเรียน ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันแมลงศัตรูพืชได้ ทำให้ลดการใช้สารกำจัดศัตรูพืช ปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานในสวนและผู้บริโภค นำเทคโนโลยีอากาศยานโดรนมาใช้ในการกำจัดแมลงศัตรูพืชและโรคพืช และจัดอบรมการใช้เทคโนโลยีอากาศยานโดรนเพื่อลดประชากรแมลงวันผลไม้ ใช้กรงดักแมลงเพื่อดักจับแมลงผีเสื้อ การตัดหญ้าและวัชพืชเพื่อกำจัดที่อยู่อาศัยของแมลง ด้านการเพิ่มมูลค่าผลผลิต โดยการแปรรูปผลผลิตเกษตร เช่น ทุเรียนแช่เยือกแข็ง ทุเรียนฟรีซดราย และนำออกมาขายในนามแบรนด์ สวนทวีทรัพย์ นอกจากนี้ยังร่วมทำงานวิจัยหลายโครงการ เช่น การผลิตน้ำหอม เจลบำรุงผิว และอาหารสัตว์จากวัสดุเหลือใช้ในสวน และยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิร่วมพัฒนาหลักสูตรด้านการเกษตรในระดับอุดมศึกษาอีกด้วย นายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ เป็นเกษตรกรผู้ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการผลิตทุเรียน การแปรรูป และการตลาดแบบครบวงจร ผลิตทุเรียนตามมาตรฐาน GAP และบริหารจัดการสวนเกษตรแบบอุตสาหกรรม ตามแนวทาง BCG โมเดล สวนทวีทรัพย์ของนายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ เป็นศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและได้รับมาตรฐาน SHA+ มาเยี่ยมชม ชิม แชร์ และช็อปผลไม้ต่างๆในสวน เช่น ทุเรียน มังคุด ส้มโชกุน สละ และผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปต่างๆ ทั้งนี้ยังมีการถ่ายทอดผลงานผ่านสื่อที่หลากหลายและต่อเนื่อง เช่น บทความวารสารโทรทัศน์ และผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ยูทูบ และไลน์ จึงมีกลุ่มเครือข่ายได้นำองค์ความรู้ไปปฏิบัติกระจายอย่างกว้างขวาง เช่น กลุ่มชมรมคนรักทุเรียน กลุ่มเพื่อนชาวสวนทุเรียนชุมพร นายวีรวัฒน์ จิรวงศ์ ได้ถูกเชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทุเรียนและมังคุด และเป็นวิทยากรร่วมเสวนากับองค์กรต่างๆ ทั้งในจังหวัดและต่างประเทศ ทั้งด้านการผลิต การตลาด และด้านการแปรรูป
ขอบคุณค่ะ